สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำจิ้มทะเลสูตรเข้มข้น เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบรสแซ่บจัดจ้าน ทำทานเองจะได้ถูกใจครับ พริกขี้หนูสวน กระเทียม รากผักชี พริกขี้หนูสวนควรใช้สีเขียวเป็นหลักจะได้น้ำจิ้มสีสวยน่าทานครับ ใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงในเครื่องปั่น ใส่เกลือ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำเชื่อม ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ ปิดท้ายด้วยผงชูรสเล็กน้อยครับ ปั่นส่วนผสมจนละเอียด จะได้น้ำจิ้มทะเลสูตรเข้มข้น เหมาะสำหรับทำทานเองที่บ้านครับ ทานคู่กับหอยแครงลวกจะอร่อยมาก สามารถปรับสูตรได้ตามชอบ ทานไม่หมดเก็บแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ